สวัสดีค่ะคุณลลิตา ดิฉันมันธิรานะคะจากบริษัทฟู้ดไซค่ะวันนี้จะมานำเสนอระบบ Food Sci POS ค่ะเป็นระบบจัดการร้านอาหารหลายสาขาแล้วก็มีครัวกลางที่เราออกแบบมาเพื่อธุรกิจโรงแรมโดยเฉพาะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมันธิราต้องบอกก่อนนะคะว่าทางเราได้ดู POS มาได้3เจ้าในเดือนนี้เอง แล้วก็ฟังว่าครบวงจรจนจะชินแล้วอยากรู้ว่าของคุณต่างจากที่ผ่านมายังไงคะ
เข้าใจเลยค่ะจริงๆคำว่าครบวงจรเป็นคำพูดที่พูดกันง่ายแต่การทำให้ครบจริงๆนั้นยากมากค่ะเพราะว่าเราต้องจัดการทั้งหลายสาขาครัวกลางระบบสต็อกแล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลแบบ real time ค่ะ เพราะแบบนี้วันนี้เลยเตรียม case study มาด้วยค่ะจากลูกค้าโรงแรม Seaside Resort Group ที่มีทั้งหมด 8 สาขาแล้วก็ครัวกลาง1แห่งเราเพิ่งติดตั้งระบบเมื่อ 6 เดือนก่อน
อ๋อค่ะแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากติดตั้งระบบนะคะสามารถช่วยพวกเขาได้ลดเวลาการจัดส่งวัตถุดิบระหว่างสาขาได้ 35%ค่ะ ลดวัตถุดิบสูญเสียจากการจัดเก็บซับซ้อน 28%และยอดขายเฉลี่ยต่อเดือนเพิ่มขึ้น 12%ค่ะจากการวิเคราะห์เมนูขายดีผ่านแดชบอร์ดของเราแล้วก็ตัวเลขเหล่านี้เกิดขึ้นภายในแค่ครึ่งปีนะคะ
ฟังดูดีนะคะแต่ฉันอยากเห็นระบบจริงๆมากกว่าขอให้คุณเล่าภาพรวมให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะระบบของเราแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะคะ1เลย POS Front End หน้าร้านใช้งานแบบผ่านแท็บเล็ตหรือว่า PC ได้ค่ะรองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเมื่อมีการสั่งอาหารเข้ามานะคะข้อมูลจะถูกส่งตรงเข้าครัวทันทีแล้วก็เชื่อมต่อกับระบบจองโต๊ะหรือว่าสมาชิกของโรงแรมได้ด้วยค่ะ 2นะคะ Kitchen Management System เป็นครัวกลางแล้วก็ครัวสาขา ระบบจะจัดลำดับออเดอร์แบบอัตโนมัติแยกตามประเภทร้านอาหารค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามการผลิตครัวกลางแบบเรียลไทม์ได้ ถ้าเมนูใดในสาขาเริ่มหมดนะคะ ก็จะจัดส่งแจ้งเตือนไปยังครัวกลางทันที 3ค่ะ Back Office Dashboard ก็จะเป็นฝ่ายบริหารของคุณลลิตานะคะ จะเป็นผู้จัดการแต่ละแผนก สามารถดูยอดขายได้ ดูสต็อกได้ แล้วก็ดูต้นทุนวัตถุดิบได้ค่ะ ส่วนการเคลื่อนไหวของวัตถุดิบข้ามสาขารวมถึงวิเคราะห์ยอดขายรายเมนูได้ก็สามารถดูได้ค่ะ
ระบบแบบนี้ POS เจ้าอื่นๆก็มีนะคะ แล้วคุณบอกว่าของคุณแตกต่างแตกต่างตรงไหนคะ
จุดเด่นหลักๆ 4 ข้อเลยค่ะก็คือ 1. Real Time Sync ในทุก 10 วินาทีค่ะแม้ในช่วงอินเทอร์เน็ตล่มระบบยังทำงานแบบออฟไลน์ได้จะอัปเดตข้อมูลโดยอัตโนมัติเมื่อออนไลน์กลับมาค่ะ 2. AI Forecast Model ก็คือคำนวณยอดขายหลัง 90 วันและทำนายประมาณปริมาณวัตถุดิบที่ควรผลิตในครัวกลางอัตโนมัติค่ะ 3 Ingredient กับระบบบัญชีใหญ่ เช่น SAP แล้วก็ Oracle ได้โดยตรง เจ้าอื่นส่วนใหญ่ต้องส่งไฟล์ Excel นำเข้าเองค่ะ 4. Cloud Infrastructure ที่ปลอดภัย ข้อมูลทุกอย่างนะคะจะอยู่บน AWS Bangkok Regions เข้ารหัส 256 บิตปฏิบัติตาม PDPA นะคะ ก็คือจะต้องเข้าระบบก่อนก่อนที่จะเข้าถึงข้อมูลได้
แล้วถ้าในอนาคตเราเพิ่ม outlet จาก 5 เป็น 15 สาขา คุณจะรับภาระตรงนี้ไหวไหมคะ
ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าระบบของเราใช้สถาปัตยกรรม Cloud Based Scale Scale Out ซึ่งเพิ่มสาขาได้ไม่จำกัด แล้วก็จะคิดค่าลิขสิทธิ์เฉพาะจำนวนจุดขายที่เพิ่มจริงๆ ไม่ต้องเริ่มสัญญาใหม่ทั้งหมดค่ะ
แล้วส่วนเรื่องพนักงานล่ะคะ พนักงานบางคนไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีจะมีปัญหาไหมคะ
เราเข้าใจจุดนี้ดีค่ะ จะมีทั้งอบรม on-site ก่อนที่จะใช้งานจริงนะคะสำหรับหัวหน้าแล้วก็ครัวกลางด้วย วิดีโอสอนการใช้งานความยาวไม่เกิน3นาทีต่อหัวข้อค่ะ แล้วก็มีคู่มือภาพประกอบภาษาไทยสำหรับพนักงานทั่วไป ลูกค้าซีไซต์รีสอร์ทใช้เวลาแค่3วันหลังการอบรมแล้วก็ใช้งานได้เต็มระบบค่ะ
พูดเหมือนง่ายเลยนะคะ แต่ว่าเวลาใช้จริงจะติดขัดไหม เช่น สาขาต่างจังหวัดระบบอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรนะคะ
ระบบเรามี offline mode ค่ะ เมื่อเน็ตหลุดจะบันทึกข้อมูลไว้ทันที แล้วก็เครื่องเนี่ยจะ sync กันอัตโนมัติเมื่อออนไลน์อีกครั้งค่ะ ในเคสของครัวกลางเชียงใหม่ของลูกค้าอีกเจ้า เขาอยู่บนดอย แต่ว่าระบบก็ยังใช้งานทำงานได้ปกติไม่มีปัญหาค่ะ
แล้วเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลล่ะคะ โรงแรมเรามีข้อมูลลูกค้าต่างชาติด้วย ต้องมั่นใจว่าจะไม่รั่วไหลไปที่อื่น
เราใช้มาตรฐาน SSL Encryption เท่ากับระบบธนาคารค่ะ ก็คือจะมีสำรองข้อมูลทุก 6 ชั่วโมง ทั้งศูนย์ข้อมูลในไทย รวมถึง Audit Log ตรวจสอบได้ทุกการเข้าถึงระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับ PDPA ค่ะ 100%เลย แล้วก็อันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอตารางเปรียบเทียบนะคะ เป็นระหว่างระบบของเรากับ 3 เจ้าที่คุณลลิตาดูไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ รายการเปรียบเทียบ Foodside นะคะ ก็จะมี POSX POSY แล้วก็ POSC นะคะ รองรับหลายสาขาไม่จำกัดของเรารองรับหลายสาขาได้ไม่จำกัด ส่วน POSX ก็คือจะจำกัด 10 สาขา POSY จะจำกัด 8 สาขา แล้วก็ POSC จะจำกัด 5 สาขาค่ะ ระบบครัวกลาง Real Time ของเรามีระบบครัวกลาง Real Time นะคะ ส่วนของอีก 3 เจ้าไม่มีค่ะ แล้วก็การทำนายยอดขาย AI ก็ของเรา Foodside Tax มีการทำนายยอดขาย AI ล่วงหน้าค่ะ ส่วนเจ้าอื่นยังไม่มีนะคะ แล้วก็ Offline Mode ของเรา Foodside Tax มี Offline Mode แล้วก็รองรับข้อมูล ส่วน POS กับ PC ก็มีแต่ว่ายังไม่เสถียรเท่าของเรานะคะ แล้วก็การเชื่อมบัญชีของเราก็จะมีเป็น SAP กับ Oracle ส่วนอีก 3 เจ้าก็จะมีแค่เจ้าเดียวที่มีก็คือของ QuickBooks ของ POSC นะคะ SLA ความเสถียรของเราก็ 99.95%เลย ของ บริษัทอื่นก็ 90 อยู่ที่ 98 97 ประมาณนี้ค่ะ ราคาเฉลี่ยต่อสาขาก็คือของเราจะ 3,900 บาทต่อเดือน ของ อีก 3 บริษัท POSX ก็คือจะสูงกว่าเป็น 5,200 บาทต่อเดือน แล้วก็ POSY 4,800 บาทต่อเดือน แล้วก็ POSC 4,500 บาทต่อเดือนค่ะ
ราคาของคุณถูกกว่าคู่แข่งหลายเจ้ามาก แล้วคุณรับประกันอะไรได้บ้างว่าจะไม่ล่มกลางวันเสาร์ ตอนลูกค้าแน่นร้าน
เรามี SLA Service Level Agreement ค่ะ ก็คือจะเป็นรับประกันระบบพร้อมใช้งาน 99.95%แล้วก็มีทีม Support 24 ชั่วโมง ถ้าระบบล่มเกิน 30 นาทีในเดือนไหนลูกค้าจะได้รับเครดิตชดเชยทันทีค่ะ
ดีค่ะ แล้วถ้าเราอยากให้ทีมไอทีของเราดูแลระบบภายหลัง สามารถโอนสิทธิ์หรือให้เข้าถึง API ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เรามี Open API สำหรับลูกค้าที่ต้องการพัฒนาเชื่อมต่อเพิ่มเติมค่ะ เช่นระบบสต็อกหรือว่า Loyalty Program ของโรงแรมเองค่ะ
ฟังดูดีมากนะคะ แต่ก่อนจะเซ็นสัญญาอยากขอลองระบบจริงก่อน แล้วถ้าทีมงานชอบก็ค่อยว่ากันต่อได้ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เรามี Try Packing 30 วันสำหรับ 1 สาขาค่ะ แล้วก็โคกลางติดตั้งฟรี พร้อมมีเทคนิคดูแลตลอดช่วงทดลองเมื่อครบเดือนค่ะ เราจะสรุปผล ROI ให้คุณดูว่าระบบช่วยลดต้นทุนได้เท่าไหร่ แล้วก็เพิ่มยอดขายตรงไหนบ้างค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มทดลองที่สาขาสุขุมวิทก่อนนะคะ เพราะมีสาขาหลักของโรงแรม ถ้าออกมาดีค่อยขยายไปทุกสาขาค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันจะจัดติดตั้งภายในสัปดาห์นี้ แล้วก็จะส่งแผนอบรมภายในเย็นนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าทางบริษัทของเราจะช่วยโรงแรมของให้ควบคุมทุกสาขาได้ง่ายค่ะ แล้วก็ลดภาระฝ่ายจัดซื้อได้อย่างชัดเจนขึ้น
ขอบคุณค่ะ คุณเตรียมตัวมาดีจริงๆดิฉันรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีมากที่ได้ร่วมงานกับบริษัทแกรนด์รอยัลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเดฟแล้วก็คุณลลิตานะคะ ขอบคุณที่ให้เวลาดิฉันมาติดตามผลการใช้ในระยะเวลา1 เดือนนะคะ วันนี้อยากฟังความคิดเห็นจากทีมงานค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ระบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหม เราจะได้ปรับปรุงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวันธิราต้องชมก่อนนะคะว่าทีมคุณติดตั้งได้รวดเร็วมากเลยค่ะ ระบบใช้งานง่ายพนักงานส่วนใหญ่เริ่มคุ้นแล้วและบางอย่างอยากให้ช่วยเพิ่มเติมค่ะ
ยินดีเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจมาฟังโดยเฉพาะเลย
ปัญหาหลักที่เจอคือบางครั้งเวลาเช็คสต็อกตอนเย็นระบบมันจะอัปเดตยอดคงเหลือ ประมาณ2-3 นาทีซึ่งทำให้ต้องรอก่อนจะปิดยอดครับ
อีเมล
เข้าใจเลยค่ะตรงส่วนนี้นะคะดิฉันจะตรวจ log แล้วก็เห็นว่าช่วงเวลานั้นน่ะมีช่วงเวลาที่ออเดอร์เข้ามาพร้อมกันเยอะเราก็เลยบางสาขาก็เลยมีการ delay ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะส่งเรื่องทีมเทคนิคนะคะเพื่อ bandwidth ของฐานข้อมูลในช่วง peak time ให้เพื่อให้ sync กันได้เร็วขึ้นค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากให้ระบบ รายงานยอดขายแนวโน้มรายสัปดาห์ส่งเข้าอีเมลอัตโนมัติได้ไหมคะจะได้ไม่ต้องเข้าแดชบอร์ดทุกครั้ง
ได้เลยค่ะระบบของเรามีฟังก์ชัน Auto Report เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวจะติดตั้งให้ส่งรายงานให้วันจันทร์นะคะ
ดีมากเลยค่ะแบบนั้นสะดวกมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ดิฉันสังเกตเห็นรายงานใช้งานว่าสาขาสุขุมวิทนะคะมียอดเมนูค็อกเทลที่ขายดีเกินคาดแต่ว่าครัวกลางยังไม่ได้ปรับส่วน
อืม
สัดส่วนการติดตามก็เลยระบบ AI Forecast สามารถช่วยตรงนี้ได้ค่ะแล้วก็ อนุญาตฟังก์ชันทำนายยอดขายให้ได้เลย
ถ้าทำให้สามารถสั่งวัตถุดิบล่วงหน้าอัตโนมัติได้จะดีมากเลยครับ ช่วงสุดสัปดาห์เราจะได้ไม่มีการขาดของในสต็อก
ถูกต้องเลยค่ะระบบจะดูแนวโน้มย้อนหลัง 90 วันแล้วก็คำนวณปริมาณวัตถุดิบแนะนำอัตโนมัติทางครัวกลางเห็นด้วยจะได้ส่งให้เทคนิคติดตั้งภายในวันนี้เลยค่ะ
โอเคเลยค่ะเปิดใช้ได้เลยค่ะจะได้ทดสอบดูในเดือนหน้าด้วย
สรุปจากการติดตามวันนี้นะคะระบบของโรงแรมคุณลลิตามีประสิทธิภาพโดยรวมอยู่ที่ 96%นะคะเทียบกับค่าเฉลี่ยลูกค้ากลุ่มโรงงานโรงแรมที่อยู่ราว 91%ค่ะ ถือว่าทำได้ดีมากค่ะปัญหาที่พบก็เป็นเพียงการ delay ระหว่างสาขาซึ่งเราจะเร่งให้ภายใน 48 ชั่วโมง
ดีเลยค่ะฉันชอบคุณตามงานละเอียดและไม่ปล่อยให้ปัญหาค้างคาเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ เรามีนโยบายไม่ขายแล้วหาย ทุกเดือนดิฉันจะมีรายงานสรุปการใช้งานพร้อมแนะนำการปรับให้ตรงกับยอดขายจริงค่ะ นอกจากนี้เดือนหน้าอยากจัดอบรมเทคนิคแดชบอร์ดเพื่อวิเคราะห์กำไรขาดทุนต่อเมนูให้กับหัวหน้าทุกสาขาสนใจไหมคะ
สนใจครับ ถ้ามีอบรมเพิ่มจะดีมากครับ จะทำให้ได้พนักงานได้อบรมกับ ฝึกใช้ระบบให้เต็มที่
งั้นคุณวันทีลาจัดการได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะส่งรายชื่อหัวหน้าแต่ละสาขาให้วันนี้เลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลลิตาแล้วก็ขอบคุณคุณเดฟด้วยนะคะสำหรับข้อเสนอแนะดีๆเดี๋ยวดิฉันจะอัปเดตการแก้ไขให้ทราบภายใน2วันค่ะแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมติดต่อได้24ชั่วโมงเลยนะคะ
คุณวันทีลานี้ดูแลลูกค้าดีจริงๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมากค่ะขอให้ระบบของคุณทำงานได้สะดวกแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในการติดตามผลครั้งหน้าค่ะ
ว่าเลย ขอบคุณค่ะ